สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวรถไฟลาวจีนปรับเวลาใหม่มาฝากทุกท่านนะครับ บริษัทรถไฟลาวจีนได้ประกาศว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป รถไฟที่เดินทางระหว่างประเทศสปป.ลาวและจีน ได้มีการปรับเปลี่ยนเวลา ซึ่งจะมีขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู หมายเลข ดี แปด แปด เจ็ด และ ดี แปด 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 ซึ่งขบวนรถไฟทั้งสองขบวนนี้จะเดินทางระหว่างสถานีนครหลวงเวียงจันทน์และสถานีคุนหมิงใต้ ซึ่งกำหนดเวลาใหม่นี้จะทำให้รถไฟทั้งสองขบวนถึงปลายทางเร็วกว่ากำหนดการเดิมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จากเดิมที่ขบวนรถไฟหมายเลข ดี แปด แปด เจ็ด จะถึงสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที เวลาใหม่ก็จะเป็น สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที ส่วนขบวนรถไฟหมายเลข ดี แปด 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 เดิมจะถึงสถานีคุนหมิงใต้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาที เวลาใหม่ก็จะเป็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถไฟแต่ละขบวนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเวลาอย่างไรบ้าง จากตารางนี้นะครับ ขบวนรถไฟหมายเลข ดี แปด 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 ต้นทางนครหลวงเวียงจันทน์ ปลายทางสถานีคุนหมิงใต้ ออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เวลา แปดโมงแปดนาที ออกจากสถานีวังเวียงเวลา เก้าโมงสามนาที ออกจากสถานีหลวงพระบางเวลา เก้าโมงห้าสิบเจ็ดนาที ถึงสถานีบ่อเต็นเวลา สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาที เมื่อถึงสถานีบ่อเต็นแล้วก็จะต้องลงจากขบวนรถไฟ เพื่อผ่านตม.ของลาว ทำเรื่องออกนอกประเทศ แล้วก็กลับขึ้นบนขบวนรถไฟ ซึ่งจะออกจากสถานีบ่อเต็นเวลาเที่ยงเจ็ดนาที เพื่อข้ามไปยังประเทศจีนที่สถานีบ่อหาน เมื่อถึงสถานีบ่อหานเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ตามเวลาของประเทศจีนนะครับ ซึ่งเวลาก็จะเร็วกว่าของไทยและของลาวอยู่ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นต้องลงจากขบวนรถเพื่อผ่านตม.ของจีน ทำเรื่องเข้าประเทศ เสร็จแล้วจึงกลับขึ้นขบวนรถไฟ ซึ่งการทำเรื่องผ่านแดนทั้งของฝั่งสปป.ลาวและจีน ขบวนรถไฟก็จะจอดฝั่งละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นขบวนรถไฟ ดี แปด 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 ก็จะออกจากสถานีบ่อหานเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที ออกจากสถานี สิบสองปันนาเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที ออกจากสถานีผูเอ๋อเวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาที และถึงสถานีปลายทางสถานีคุนหมิงใต้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที และในส่วนขบวนรถไฟหมายเลข ดี แปด แปด เจ็ด ต้นทางสถานีคุนหมิงใต้ ปลายทางสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ ออกจากสถานีคุนหมิงใต้เวลา แปดโมงแปดนาที ออกจากสถานีผูเอ๋อเวลา สิบโมงสามสิบหกนาที ออกจากสถานี สิบสองปันนาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ถึงสถานีบ่อหานเวลาเที่ยงยี่สิบสามนาที ทำเรื่องผ่านตม.จีน แล้วกลับขึ้นบนขบวนรถไฟ ขบวนรถไฟออกจากสถานีบ่อหานเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที ถึงสถานีบ่อเต็นเวลาเที่ยงสามสิบห้านาทีตามเวลาของสปป.ลาว พอถึงสถานีบ่อเต็นก็จะต้องลงจากขบวนรถเพื่อทำเรื่องเข้าเมืองผ่านตม.สปป.ลาว หลังจากนั้นกลับขึ้นขบวนรถไฟซึ่งจะออกจากสถานีบ่อเต็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ออกจากสถานีหลวงพระบางเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที ออกจากสถานีวังเวียงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที และถึงสถานีปลายทางสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาที ซึ่งถ้าช่วงนี้ท่านใดที่จะเดินทางกับรถไฟลาวจีนนะครับ ก็เช็คเวลาอีกทีนึงนะครับ นอกจากตารางเวลาของรถไฟระหว่างประเทศลาวจีนจะมีการอัปเดตเวลาแล้ว ในส่วนของตารางเวลาของรถไฟภายในประเทศของสปป.ลาวเกือบทุกขบวน ก็มีการเปลี่ยนแปลงเวลาด้วย ซึ่งทุกท่านก็สามารถดูข้อมูลได้จากตารางนี้นะครับ หรือสามารถเข้าไปดูอัปเดตตารางเวลาได้จากแอพพลิเคชัน LCR Ticket ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันซื้อตั๋วรถไฟออนไลน์ของรถไฟลาวจีนได้นะครับ ถ้าหากมีการอัปเดตเรื่องตารางเวลาของรถไฟลาวจีนอีก ทางช่อง JB Railfan ก็จะมาแจ้งทุกท่านให้ได้ทราบกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ